เรื่องนี้ค่อนข้างที่จะฟังแล้วก็จะหดหู่ใจนิดนึงเนาะ เอาเป็นว่าจะมาเล่าสู่ฟัง อ่า ลักษณะเป็นผู้หญิงที่แบบว่าจั่งใดอะ เพิ่นเป็นลักษณะแบบหญิงก็ได้ชายก็ได้จั่งซี้นะ อันนี้ก็คือแบบว่าบ่ได้ บ่ได้ บ่ได้บูลลีอิหยังเด้อ คือสิเล่าให้เป็นเรื่องเต็มให้ฟัง ลักษณะที่ว่า คือแบบว่าเพิ่นจะอยู่กินกับผู้หญิงด้วยกันเนาะ อยู่กินกับผู้หญิงด้วยกัน แล้วก็จะเป็นลักษณะแบบจั่งใดอะ เพิ่นก็จะมีลูกทุกปี อยู่กินกับผู้หญิงด้วยกัน แต่ว่ามีลูกทุกปี ทุกปี ทุกปีลูกนะ แต่ว่าพอคลอดมาจั่งซี้เพิ่นก็จะยกลูกให้คนอื่นไปเลี้ยง เออ บางครั้งบางทีก็ยกให้มูลนิธิไป บางครั้งบางทีก็ส่วนมากก็จะเป็นพี่น้อง บางทีก็พี่น้องเอาไปเลี้ยง บางครั้งอะคนอื่นที่เขาบ่มีลูกอะเอาไปเลี้ยงจั่งซี้ ถ้าจะมองเขา เพิ่นจะมองว่าจะเป็นหยังมีลูกแล้วก็บ่อึดคนสิเลี้ยง ขอแต่ว่าสิยกให้เขาบ่เท่านั้น คือแบบว่าผู้มองว่ามันเป็นโรคแบบ เป็นโรค โรคจิตชนิดหนึ่งบ่ ที่แบบว่าจั่งใดอะ บ่เห็นคุณค่าของ ของ ของ ของลูกนั่นแหม บ่มีความเป็นแม่น่ะนะ ถ้าจะมองเนาะ เพราะว่าเพิ่นจะมีลูกทุกปี อืม คือ คือแบบว่าก็จะมีไปมีสัมพันธ์กับผู้ชายอยู่บ่อยๆ แต่ว่าการใช้ชีวิต อ่า อยู่แบบจริงจังคืออยู่กับผู้หญิงด้วยกันจั่งซี้นะ แล้วก็ล่าสุดเรื่องราวมันก็จะเป็นแบบ แบบว่าผู้ยอมรับเลยผู้น่ะคือเลิกคบไปเลยพอรู้ พอ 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 พอมันเกิดเกิดเรื่องขึ้นแบบนี้ทุกคน คือแบบผู้ก็เลยแบบว่ามันเกินไปไหมถ้าจะแบบว่าถ้าจะเป็นแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ แล้วผู้ก็เลยแบบก็เลยเลิก เลิกคบไปเลย เออ บัดทีนี้เนาะ เอ่อ คนล่าสุด ลูกเพิ่นคนล่าสุดเนี่ย อ่า น้องเพิ่นก็ ก็ท้อง แล้วก็คลอดออก ก็ ก็ท้อง ก็แบบ ก็ไปฝากท้องปกติอยู่ แล้วบัดทีนี้มื้อคลอดน่ะ มื้อคลอดน่ะคือบ่มีไผรู้ อ่า มื้อคลอด มื้อเพิ่น เพิ่น เพิ่นเจ็บท้องคลอดน่ะบ่มีไผรู้ เพิ่นก็ไปกรีดยางเฉยเลย ลักษณะแบบว่ามื้อจะคลอดน่ะคือเพิ่น เพิ่นไปกรีดยางอะนะ เพิ่นไปทำงานแหม เพิ่นไปทำงานเฉยในสวนนะ เออ เพิ่นก็ไปทำงานในสวนเฉยบาดนี้ ก็คือแบบเจ็บท้องคลอด เจ็บท้องคลอดบาดนี้ก็คลอดอยู่ป่ายางที่คนบ่รู้ คือนางจะเป็นคนที่คลอดง่าย คลอดง่ายมาก เออ โอ๊ย จั่งใดจะไปคลอดง่ายคลอดดายปานนั้น คือจั่งกะเทน้ำเทท่านี่ บาดนี้คือแบบคลอดเรียบร้อยแล้ว ทุกคนเชื่อบ่ นางน่ะเอาลูกนอนไว้ นอนไว้เปล นอนไว้อู่ ผูกอยู่ใน อยู่ในป่าในสวนน่ะนะ นอนในอู่ผูกไว้ในป่า ถิ่มไว้โดยที่บ่ได้ห่อผ้า บ่ได้ห่อผ้าบ่ได้หยังเดะ แต่ว่าเว้าเรื่องว่าบ่ได้ห่อดีดอก แต่ว่าก็เอาเสื้อ เสื้อที่ใส่ไปเฮ็ดงานเนี่ย ปู ปู ปูรอง พอแต่ว่าโตคนมันบ่รอดออกจากตา ตาของอู่นั่นแหมค่ะ เดี๋ยวทีนี้ก็ถิ่มลูกนั่นกลับเมือ ถิ่มลูกกลับเมือแล้วทำตัวปกติ นางทำตัวปกติ นางก็เมือเนาะ เมือก็บาดนี้ คือแบบว่าผู้หญิงที่อยู่นำกันน่ะเนาะ ก็ถามว่า เอ้า เป็นหยังกางเกงคือเป็นสีแดง คือแบบว่า คือแบบว่า แบบวัน อ่า วันของเดือนของผู้หญิงมาน่ะนะ มันก็บอกว่า เออ เป็นเมนส์ เป็นวันของ เออ เป็นรอบเดือน ว่าซั่นว่า เป็นรอบเดือน เป็นแฮง มันก็เลย มันก็เลย อั่น บ่ได้ใส่ บ่ได้ป้องกันจั่งซี้นะ มันก็เลยเลอะจั่งซี้ ก็ไปอาบน้ำไปหยังปกติอยู่ อยู่ปกติ คุณเชื่อบ่ แล้วบาดนี้ คือแบบว่า ก็ คือแบบว่าก็มี ก็มี ก็มีคนทำงานใกล้ใกล้กัน ใกล้สวนใกล้ใกล้น่ะ ก็ไป ก็ไปเอาไม้ฟืน ไปเอา ไปเอาไม้ ขึ้นไปเอาไม้ฟืนจะเอามาก่อไฟทำอาหารที่แบบว่าเขาอยู่สวนใกล้ใกล้จั่งซี้นะ แล้วเขาก็ขึ้นไป เข้าไปในสวนที่เพิ่นเฮ็ดงานน่ะ ที่ผู้หญิงคนนี้เฮ็ดงานน่ะ แล้วบาดนี้ เขาได้ยินเสียงเด็กร้อง เออ เขาได้ยินเสียงเด็กน้อยไห้ แล้วบาดนี้ก็เลย ก็เลยงงงง เขา เขาก็ยืน ก็ยืนฟังเนาะว่า เอ้า เสียงไผมาไห้อยู่นี่ ลูกผู้ใดสิมาอยู่นี่ คือเด็กน้อยน้อย คือแบบว่า มันจะแบบว่ามันไห้แบบเสียงบ่มีแล้วน่ะเนาะ มันก็จะแอ๊กขึ้นทีหนึ่งทีหนึ่งแบบเสียงแบบขึ้น บ่ขึ้นแบบไห้แบบอยู่ตลอดต่อเนื่องน่ะนะ มันจะขึ้นเสียงแบบ เอ่อ เป็นช่วงเวลาที่แบบเด็กมันแผ่ว แบบไห้หลายแล้ว แบบตัวแห้ง เด็กมันตัวแห้งแล้วน่ะเนาะ เออ เพราะว่าเราบ่ได้ดูแลแบบว่าคือจั่งกับทางโรงบาลเขาดูแลเนาะ เพราะว่าถิ้มไว้จั่งซี้นะ บัดนี้คนก็เข้าไป คือนำเสียงนั้นไปเนาะว่ามันไห้อยู่ไส มันร้องอยู่ไส ฟังจั่งหนึ่งก็คือจั่งเสียงแมวร้อง เขาว่าจั่งซี้เนาะ มันคล้ายคล้ายกับเสียงแมวร้อง คือเสียงสัตว์ร้องจั่งซี้ เขาก็เลยว่าหรือว่า อั่น แมวอิหยังบาดเจ็บบ่ ก็นำไปเบิ่งจั่งซี้นะ นำ นำเสียงไป ตามเสียงไป ไปก็ไปพ้ออยู่กระต๊อบกลางสวนเนาะ ก็มี มีเปลผูก มีอู่ผูกอยู่ ผูกระหว่าง ระหว่างต้นไม้สองต้น บัดนี้ก็เข้าไปก็แนมเห็นว่าเป็นเด็กน้อยอยู่ในอู่น่ะ คือแบบมดแดง มดแดงก็กัด มดแดงส้ม มดแดงส้มเรานี่ที่เรากินไข่มันน่ะ กัดตัวเด็ก แดงเบิด บางตัวมดนั่นกัดจน จนมดนั่นตุยคา ติดอยู่นำตัวเด็กน้อยเลย คือแบบถ้าไปช้ากว่านั้นเด็กน่ะอาจจะบ่รอด ทีนี้เขาก็แบบ เขาก็ช่วยเด็กเนาะ เอาเด็กนั่นไปโรงบาล เอาไปเด็กโรงบาลก็เอาหมอ หมอเขาก็ดูแล เขาก็ช่วยเหลือ แต่ว่าปาฏิหาริย์เด็กรอด อืม ปาฏิหาริย์เด็กรอด แล้วบาดนี้คือแบบเขาก็รู้ว่าคนที่กรีดยางสวนนี้เป็นไผ เออ คนที่กรีดยางสวนนี้เป็นไผ อืม เขาก็รู้จักดี เพราะว่าคนก็สวนข้างๆก็พูดคุยรู้จัก แบบว่ากรีดยางก็ทักทายคุยกันแม่นบ่ ก็รู้ ก็รู้อยู่ ก็เห็นอยู่ว่านางน่ะท้องนั่นนะ เออ มันก็เลยแบบว่าก็พอรู้ว่าเจ้าตัวที่ก่อเหตุที่เฮ็ดแบบเนี้ยเป็นไผจั่งซี้แหม แล้วบัดนี้เขาก็ตาม เออ เขาก็ตามตัวเนาะว่าให้ไปเบิ่งจั่งซี้นะ ก็ อ่า นางก็ไป เออ ก็ไป ก็ไปยอมรับว่า เอ่อ จั่งใดนาง นางหั้นบ่ได้สารภาพเดะ นางก็บอกว่าสิกลับมาเอาคนไป ไปช่วย ไปช่วยเอาเด็กนั้นมา บาดนี้หลายหลายคนก็หลายเว้าเนาะ เขาว่าสิไปช่วยหยัง มาเรือนเองได้เป็นหยังคือบ่อุ้มเอาเด็กมา คันคลอดอยู่กับสวน คันว่าไปโรงบาลบ่ทัน เจ้าของมาอยู่เรือนอาบน้ำเรียบร้อย ชำระร่างกาย แต่บ่มีปัญญาอุ้มลูกมานี่มันใช่บ่ เขาก็ว่าจั่งซี้เนาะ ก็คือว่า เอ่อ ก็มีคนแบบ แบบค่อนข้างที่จะแบบว่าต่อว่าน่ะนะ คือแบบทั้ง แต่ว่าสรุปทั้งหมดทั้งมวลนางก็เอาเด็กนั้นมาเลี้ยง ในเบื้องต้นนางก็ดูแลไว้ก่อน เออ ในความที่ว่าเป็นแม่ก็ดูแลไว้ก่อน แต่ว่านางก็บ่คิดว่าจะดูแลตลอดดอก เพราะว่านางอะคิดว่าถ้ามีไผจะเอาไปเลี้ยงนางก็จะให้ ซึ่งอะ ซึ่ง ซึ่งก็สรุปก็คือว่านางก็ให้คนตามปกติที่นางเคยให้น่ะ แต่ว่าครั้งนี้คือแบบว่ามันรุนแรงเกินไป เออ เพื่อนหลายคนก็ ก็คอแบบ แบบว่าก็ค่อยค่อยตีตัวออกห่าง คือแบบบ่อยากจะพูดคุย บ่อยากจะ จะรุ จะ จะคบต่อจั่งซี้ เพราะว่ามันเกินในความเป็นคนบ่ที่ทำแบบนี้จั่งซี้นะ เออ ผู้ ผู้ได้ยิน ได้ยินข่าวเนาะ ผู้ก็ยังแบบ แบบว่าคบต่อบ่ไหวอะ เออ ก็เลยกลายเป็นแบบ คือแบบว่ามันด้วยความแบบว่า ด้วยความที่แบบว่า คน คน คนเราอะต้อง ต้อง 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 ต้องขนาดใดถึงจะเฮ็ดแบบนี้ได้ ต้องขนาดใดถึงจะถิ้ม คือแบบ สายเลือดของตัวเองอะ เออ แมว เป็ด ไก่ หมู หมา เรายังเลี้ยงแหม เรายังเห็นแบบตะเกียกตะกายอะ แบบสงสารอะ แม่นบ่ เออ นี่ นี่คนทั้งคนนะ คือแบบ โอ๊ย มันก็เกินคน อืม นั่นแหละ นี่ล่ะใจของคนมันก็แบบว่าเป็นอิหยังที่ ที่แบบ ที่แบบเรา เราบ่ บ่สามารถที่จะ จั่งใดอะเนาะ มันเว้ายากอีหลีอะ มัน มันเป็นอิหยังที่แบบ โอ๊ย เหลือที่จะแบบว่า บ่มีคำที่ใดจะมาเปรียบเทียบกับนางได้เลยเดะ อืม อันนี้ก็ อันนี้ก็หลายคนมาฟังก็สิ ก็สิมีความคิดนะ ผู้ ผู้เดาเลยว่า เธอแต่งเรื่องแบบเป็นจริงเป็นจังมากนะ แต่ว่าผู้ยืนยันนอนยันเลยว่ามันเป็นเรื่องจริง แต่ว่าผู้ก็ขอแค่เล่า พอให้เป็นเรื่องราว เป็นเรื่องเป็นราวให้ฟังเนาะ จะบ่ขอเอ่ยเปิดเผยชื่อนามถึงใครใดๆทั้งสิ้นเนาะ ให้เป็นเรื่องราวเล่า อ่า บ่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาครอบครัว เรื่อง เรื่องใดๆก็ตาม เพื่อความบันเทิง เล่าให้กันฟังเพื่อความบันเทิง บ่ได้ว่าจะมีอย่างอื่นอย่างใดมาแอบแฝง แต่ว่าก็จะมีคอมเมนต์ลบๆ คอมเมนต์ที่บ่สร้างสรรค์ แต่ก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าผู้ถือซะว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคลที่เขาอ่า ที่เขาสามารถที่จะคิดหรือพูดออกมา มันเป็นสิทธิของเขาเนาะ ความ ความคิดของคนเฮามันก็แตกต่างกัน แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้ใหญ่ เรามีความคิดเป็นผู้ใหญ่ เราเคารพสิทธิผู้อื่น ซึ่งให้เกียรติผู้อื่นเป็น เขาจะคอมเมนต์หรือว่าพูดคุยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม มันจะเป็น อ่า พลังบวก แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันเท่านั้น อ่ะ นี่คือความคิดของผู้ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจจาก เอฟ ซี ที่ อ่า ให้การตอบรับเป็นอย่างดีในช่องของผู้เนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ ตอนนี้ผู้ก็รอการตรวจสอบจากระบบอยู่นะคะ บ่ว่าจะเป็น อ่า คำตอบจะออกมาเป็นจั่งใด สิเป็นข่าวดีหรือบ่ดีจั่งใดก็ต้องลุ้นกันเนาะ สำหรับเรื่องราวนี้ก็จะจบลงด้วย อ่า ประมาณนี้เนาะ ก็เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณทุกการรับชมเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ